ดูวันติใส่มันเลยถ้างั้นอะ
จริงว่า น่าจะแตก เฮ้ยคนอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ไอ้นั่นฝีนะตาย ตาย ตาย
อุ้ยเหี้ยว่าสวยสัตว์ช็อตนี้ก็สวย MVP แน่นอนว่า
ของจริงกูอะกูแค่นั้นแหละ ตายอ่ะตายปะตายปะ สวยไปไอ้เหี้ย
ไม่ต้องการมากเพราะว่าตอนนี้พวกมันต้องการเรา แต่กลายเป็นว่าเรา เหนื่อยค่ะ
พีต้องเป็นกูแล้วล่ะฟังกูอะ
แตกแล้ว
โอ้โหมันอยู่เหลวอะกูฆ่าอย่างนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยยิงแทบตายอย่างช็อตนี้โคตรสวยเลยแบบเก็บเกลี้ยงเลย
ตูมเนี่ยไปไงไอ้เหี้ยโคตรหล่อ
ไอ้สัตว์เฉียดฉิวเมื่อกี้ ซีโร่ไม่กำลังจะเปิดอันตีเลย
กูแบบของ กูฆ่าโคตรเยอะอะกูจังหวะเนี้ย